มาถึงเอกสารที่ต้องลงนะครับ เป็น ตามรายการนี้เลยนะฮะ ก็เพียบ เพียบเลย อันนี้คือเอกสารที่ผมทำขึ้นมานะครับ สำหรับตอนแรกนะครับผมใช้ Google Drive แล้วก็มีปัญหาก็คือเวลาจะพิมพ์นะครับเขาก็ขึ้นมาหน้า คือ หน้าจอแสดงผลเนี่ยเขาจะขึ้นมาโดนตรงนี้ดันขึ้นนะครับ บางทีก็เสียจังหวะนะ ผมก็เลยย้ายมาใช้ Excel นะครับ Excel อันนี้ ง่ายกว่าเยอะ เวลากดก็ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองมา ใส่ใหม่นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มาแก้ตัวใหม่นะครับ ไปตั้งค่า Excel ใหม่และทำให้มันง่ายขึ้นโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์นะครับ ตอนนี้มาดูกันดีกว่าว่าจะ ใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับมีความพยายามที่ยังไร้ค่านะครับ ยังทำเวลา ลงไม่ได้เลยนะครับ ยังเสียเวลาเหมือนเดิม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราหาทางใหม่นะครับ สำหรับตอนนี้ผมก็มีรูปแบบใหม่นะทำรูปแบบใหม่มาให้มันเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็มาดูดีกว่าว่าจะเร็วขึ้นแค่ไหนนะครับ ถ้าไม่ได้นะครับ ก็ใช้แบบเดิมนะครับ ก็ได้ข้อคิดว่า เราทำหลายหนทางแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ได้ เราก็กลับไปใช้แบบเดิมที่มันมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ โอเคครับผลการทดลองในวิธีใหม่ก็คือ เร็วมากนะครับปุบปับปุบปับเลยพิมพ์ได้แบบเร็วมาก หลังจากที่ใส่ข้อมูลแล้วนะครับ ผมก็จะเอาไปลอกใส่เอกสารนะครับ เป็นกระดาษนะครับ อีกทีหนึ่งซึ่งวิธีแต่ก่อนเนี่ยเราจะใช้การเขียนใช่ไหมเขียนหน้าเครื่องมันจะช้ามากนะครับกว่าเราจะไล่เรียงอะไร ต่างๆนะครับ ค่าต่างๆ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ สำหรับวิธีนี้นะครับก็จะมีประโยชน์สำหรับพนักงานที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นพนักงานใหม่ ก็เขาไม่ต้องไปใช้ ทักษะอะไรมากนะครับ เขาจะได้เรียนรู้อย่างรวดเร็วนะครับ ประมาณนี้แหละนะ